สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ คลิปนี้เป็นกระแสในกลุ่มซื้อขายอีกแล้วนะครับ ก็คือมีการประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมสองเหรียญนี้ถึงแพงนะครับ แพงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ มีการประกาศรับซื้อกันเริ่มต้นที่เหรียญละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองเหรียญน่ะนะครับ คร่าวๆก็ประมาณ สองเหรียญ สองหมื่น นะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ มือใหม่ห้ามพลาดนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ ก็สำหรับผมช่อง SaranromCoinChannel นะครับ เป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปรับซื้อเท่านั้นนะครับ รับซื้อมาขายนะครับ ผมเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับ แล้วก็ มีนอกจากรับซื้อแล้วนะครับ ก็จะมีแบบนี้แหละครับ มาอัปเดตข่าวสารเหรียญในกระแสในกลุ่มซื้อขายนะครับ ตอนนี้เหรียญอะไรที่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกนะครับว่าเหรียญมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า หรือว่ามีตัวอย่างเหรียญจริงให้ดูหรือเปล่านะครับ ผมจะเน้นเหรียญที่แบบมีของจริงให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ใครมีก็ติดต่อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ก็ได้ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหรียญสิบบาท สอง วาระนี้พิเศษยังไงนะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านคงจะคุ้นเคยและอาจจะบอกว่าโอ้ยแบบนี้มี มีแน่นอน ซื้อจริงหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีแบบที่ประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับ ขอทำความเข้าใจเล็กน้อยนะครับ เหรียญที่มีราคาไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับ เหรียญสิบบาทซื้อขายกันหลักพันก็หายากแล้วนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ซื้อขายกันหลักหมื่นนะครับ หายากทวีคูณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสังเกตตรงไหนนะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ สังเกตที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ เหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกผมเคยบอกนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกจะต้องมีราคาหน้าเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ปกติทั่วไปที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับ ชนิดราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ อันนี้ราคาหน้าเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หน้าเหรียญสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปเหรียญที่มีการประกาศรับซื้อเหรียญละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้รูปด้านขวาคือเหรียญปกตินะครับ เพื่อนๆลองดูรูปด้านซ้ายที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ วาระเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆวาระเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตตรงที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ เห็นไหมครับเหรียญด้านขวาราคาหน้าเหรียญสิบบาทนะครับ แต่ว่าเหรียญด้านซ้ายราคาหน้าเหรียญ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้จำไว้ก่อนนะครับจดจำไว้ก่อนว่าอันเนี้ย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเห็นไหมครับหน้าเหรียญสิบบาท เหรียญธรรมดาหน้าเหรียญสิบบาทและ เหรียญที่รับซื้อหน้าเหรียญ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญวาระนี้หน้าเหรียญสิบบาทเหมือนกันนะครับแต่เพื่อนๆลองดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ ดูที่ราคาหน้าเหรียญนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เหรียญที่สองราคาหน้าเหรียญ เก้าพัน บาท นะครับ ทำไมถึงเป็น เก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะครับเห็นไหมครับข้อสังเกตจุดแตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับความหายากหาง่าย สังเกตตรงที่ราคาหน้าเหรียญแค่นี้เองนะครับดูจุดเดียวนะครับเพื่อนๆราคาหน้าเหรียญนะครับ ปกติสิบบาท นะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นราคาหน้าเหรียญ เก้าพัน บาทนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาอธิบายกันเลยนะครับ เหรียญวาระต่างๆแบบนี้นะครับจะมีการผลิตออกมาหลายเนื้อนะครับ หลายเนื้อนะครับก็คือถ้าราคาหน้าเหรียญเป็นหลักพันน่ะ จะเป็นเนื้อทองคำ นะครับพูดง่ายๆก็คือเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญสิบบาทเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่า นะครับเป็นเหรียญตัวเปล่าแบบนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะพิมพ์หรือว่าปั๊ม เหรียญทองคำนะครับอาจจะลองบล็อกนะครับ พอนึกออกไหมครับคือเหรียญทองคำอ่ะ หน้าเหรียญจะหลักพันนะครับเช่น เหรียญทองเหรียญเหรียญทองคำหน้าเหรียญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหรียญทองคำอีกวาระหนึ่งหน้าเหรียญ เก้าพัน บาทนะครับก่อนที่จะพิมพ์จะปั๊มเหรียญบนเนื้อทองคำนะครับ อาจจะมีการปั๊มเหรียญ บนเนื้อ อ่าสิบบาทสองสีของเหรียญตัวเปล่าในมือผมนี้ ก่อนนะครับ ซึ่งพอมีการปั๊มออกมาแบบนี้นะครับก็อาจจะมีการหลุดลอดออกมานะครับหรือว่าอาจจะเป็นการลองพิมพ์ ของบล็อกทองคำนั่นเองนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับผมอธิบายแบบ ให้เข้าใจ แบบยังไงก็ต้องเข้าใจอะนะครับว่าที่มามันน่าจะเป็นยังไงน่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับน่าจะต้องเป็นแบบลองบล็อกทองคำก่อนที่จะพิมพ์เหรียญเนื้อทองคำก่อนที่จะปั๊มเหรียญเนื้อทองคำนะครับเอาบล็อกทองคำเนี่ยเอาเหรียญตัวเปล่าของสิบบาทเนี่ยเข้าไปลองบล็อกดูความคมชัด นะครับของ ของลวดลายของบล็อกนะครับแล้วก็มีการแบบ หลุดลอดออกมานะครับทำให้ เป็นเหรียญที่มีราคานักสะสมต้องการนะครับ เหรียญ วาระนี้ทั้งสองวาระมีจริงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปที่ผม นำมาคือรูปจากเหรียญจริงนะครับ มีคนมีนะครับ คนที่มีเหรียญเนี่ยก็คือ เป็นขาใหญ่เหมือนกันในวงการนักสะสมนะครับ ซึ่งผมก็รู้จักนะครับ เคยส่งของเคยขายของให้กับ นักสะสมท่านนี้นะครับ เขาก็มีเหรียญเยอะ เขาจะเก็บเหรียญแนวนี้เยอะนะครับ ก็คือมีเหรียญจริง ผมการันตีว่ามีเหรียญออกมาจริงๆแน่นอนนะครับ ก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ นอกจากวาระสองวาระนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายวาระนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้ง หกสิบเอ็ด วาระนะครับ ที่มีบล็อกทองคำหลุดออกมานะครับ มีประมาณน่าจะสิบวาระ ถ้าผมผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วมานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญที่มันมีบล็อกทองคำอ่ะ มีโอกาสเป็นเหรียญรุ่นไหนวาระไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นการแบบนำข้อมูลเอาไปสังเกตเป็นพิเศษนะครับ อย่างน้อยเรารู้แล้วนะครับว่าสองแบบสองวาระนี้มีบล็อกทองคำนะครับเนี่ยคือวาระเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะดูไม่ออกนะครับ เราต้องดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังดูแค่จุดเดียวก็คือ ชนิดราคาหน้าเหรียญนะครับ ถ้าราคาหน้าเหรียญก็คือปกติ ยังยังไม่แพง แต่ว่าถ้าราคาหน้าเหรียญเป็น เจ็ดพันห้าร้อย อันนั้นอะ แพงแน่นอนนะครับ แล้วก็วาระนี้ถ้าเกิดว่าเป็นราคาหน้าเหรียญสิบ บาทก็ยังไม่แพงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นราคาหน้าเหรียญ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน บาท มีราคาแน่นอนนะครับ ก็มาทำคลิปแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน รู้แล้วข้อมูลนี้นะครับ แต่ผมก็เชื่ออีกว่าหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ นักสะสมรุ่นใหม่มีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ รุ่นเก่าอาจจะหายไปบ้าง เกิดการเบื่อหน่ายโดนโกงในการซื้อขาย อาจจะเลิกสะสมไปบ้างนะครับ แต่ก็มีรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือมารับชมคลิปทางช่องของ SaranromCoinChannel ได้นะครับ ผมก็พยายามอัปเดตอะไรใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ กระแสในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็คือจะเป็นช่องแบบสไตล์ของผมเองนะครับ อาจจะ ไม่ได้ไปตามช่องอื่น ช่องใหญ่ระดับประเทศหรือว่าช่องอื่นๆ ผมก็ไม่ค่อยได้ตามช่องไหนนะครับ ก็ก็คือช่องของผมจะเป็นแนวเป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ก็คือไม่ตามใครนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เหรียญที่เป็นกระแสแรงๆ ก็อาจจะมีรับซื้อเหมือนช่องใหญ่ๆระดับประเทศบ้างนะครับ แต่ก็คือหลักๆก็คือผมจะเป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะครับ กับเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ สังเกตตรงไหน สังเกตตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ราคาหน้าเหรียญนะครับ หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปแล้วกันนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมพยายามทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ไอ้ส่วนที่ยากๆอ่ะ ผมไปผจญภัย ผมไปเจอมาหมดแล้วนะครับ ผมพยายามแบบ สแกนแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลย่อๆเอามาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับไม่ต้องเดินทางแบบ อ่ายังไงอ่ะไม่ต้องเสียเวลายาวนานเหมือนผมนะครับผมย่อมาให้แล้วนะครับผมอาจจะศึกษาเรื่องเหรียญอยู่ในวงการเหรียญมาประมาณ แปดเก้า ปีนะครับผมเอามาย่อให้เพื่อนๆนะครับเดือนสองเดือนก็รู้นะครับก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ